พี่น้องตอนนี้เรากำลังสิออกไปนาพี่น้องเอ้ยเอาต้มเป็ด อบเป็ดไปฝากสั่งเนาะสั่งเพิ่นกำลัง หิวข้าวพอดีเลยประจักปานนี่ ไปบ่ายเลยหรือว่ากล่องข้าวน้อยสิคานสนี่ตายประจักพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันตอนกำลังหิวๆเนาะ แต่กำลังย่างพี่น้องเอ้ยสนี่กระทึง พายติบเขาพายของกิน อากาศตอนยามบ่ายๆพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย บ่มีแดดจักแมดเลยอยู่เบิดมือเบิดเว้นกับบ่มีแดด แต่ว่ามันเป็นเอาเอาพี่น้องเอาเอาอย่าคือพ้นสิตกนี่ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ตกแล้ว ตกแห้งอยู่ได้กีดินยังเจ็บอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ไข่มดแดงพอดีตึงพ้นตกแบบนี้พี่น้อง สนี่ก็สิไปแย่อยู่ เที่ยงหน้าแล้วตาวันนี้ เพราะ หิวข่าวแล้วบ่ <laughs> เอออยู่พุ่นแหล้ว <laughs> มีน้ำอยู่ว่าอยู่พุ่นน่ะ โอ้กำลังมุงเลยพี่น้องเอ้ย โอ้สิมุงให้มันแล้วว่ะสัน ตอนนี้กำลังเร่งสร้างบ่อย่าไปเร่งเพิ่นละเด้อ บ่มีแดดเพิ่นว่า เพิ่นยังใจว่าบ่มีแดด ฮะ เออเจ้าตัดบ่พ่อ เออเจ้าคือเก่งแท้ ถ้าพ่อก็เก่งนะพี่น้องเอ้ยซอยเห็ดตัดสิหยอกสิยัว อือหือ โคตร เออเออ บ่ตาย มากินข้าวเด้อ กินข้าวกินข้าว นี่แหละพี่น้องกำลังมุ่งตอนนี้ เอาสังกะสีเก่ามามุ่งพี่น้องเอ้ยมันก็สิหัวในเล็กหน่อยเนาะพอมันสอดแล้วสังกะสีเก่าเฮา นี่ พอน้องเบี้ยวลงมาเด้อ ลงมากินข้าวกินน้ำเด้อ พี่น้องฮะกำลังมุง ตายคือบ่มุงเดออกมาทางพี่ คือบ่เดออกมาแน่ นายมันสุดใหม่นะ
โอ้ยมันจะทำนี่แล้ว ห้าสิบห้าสิบ
ลงมานะแม่
เอาเอาเอาใส่แล้วก็ตอกลงมาคือเขา
อืมพี่น้องสั่งเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นี่ อืม เมื่อนี้เมื่อนี้เฮ็ดงานสั้นสูงเนาะเมื่อนี้เนาะ เมื่อนี้เฮ็ดงานสั้นสูงพี่น้องเอ้ย
เพ่เสือไผเสือมัน
เดศาสตร์นั่งก็มี
เออ ไอ้คิดว่าอยู่ป่าเด้อ
<laughs>
หลับงานอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนั้นยังบ่แล้วตัวนี้หลับหลับต่อไปเลยเลยอยู่
รับเพิ่มวะ
โอ้สากนี่ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยหลับไปเลยเลย
<laughs> พอนั่งเดือนอยู่ตารางนะ
ได้
ตะกลางยุ่งเขา
เออ
แค่หน้ายุ่งเขาด้วยตะกลาง
ตัวนี้
เออยุ่งเขาด้วยหนึ่ง
นิ้วเขาพี่
เออหนึ่ง อ๋อแล้วก็ยุ่งแค่มุ่งไปเถอะนายุ่งเขา
รับเหมา
มันถ้าเลยอันที่ไล่ๆหัวเอามาดึงหัวมาใส่
ผู้รับเหมารายใหญ่
ผู้รับเหมาไล่ใหญ่ว่ะสันพอเนยว่ะ
อันนี้พี่น้อง
ระวังเด้อลงมาเด้อ
ลงมาเหาะจะกอทางโหนบลงลง
ลง
ลงอยู่ที่กระชินกโอ้โหจัดน้ำไปทันได้
เพิ่ง หน่อยเดี๋ยวซ่า
<laughs>
นี่เลยทางก็ตา
เอาออกรถไหม
อีพ่อบ่เอาอ่ะนะพ่อ พ่อ เจ้าบ่เอาหัวคันไดมาก่าย
ต้องลองเนาะ
หัวคันไดเทียงหั่นน่ะ
ลองเดียวบ่
ก่ายเวลาสิลงสิยามมันก็สำบาย
ช่องร่องตี
โอ้สังกะสีตัดบ่บ่
ต้นเสเพื่องเลยบ่
เอาตัวนี้นะ เขาจะตัดเขาจะตัดมันเพิ่งอยู่ เออจีครึ่ง เพราะว่ามันมันมันสังกะสีจีครึ่งเลยมันมันบ่เป็นต้นของมันเลยมันมันจะบ่เท่ากัน
อืมอ้ายกับน้องเพิ่นมองอยู่เทิงพ่อพี่น้อง
อืมหยุดหยุด หยุด ก่อน
ขายดอกมือนี่มันบ่แดดแต่มันอ้าวเนาะ
ดึงออกหัวมันหาตายดึงออกหน่อยหนึ่ง ดึงออกหัวมันหา
ตัวนี้
ได้ตีหันได้ตี เออ
<laughs>
ดึงออก
งุนเมฆลาย
เออเออเออ
ตัก แม่มึงตีน แม่มึงสนมัน
นี่สิเป็นกับข้าวยามเที่ยงพี่น้องอันนี้เป็นต้มเป็ดอันนี้ลาบ หมากโม่พี่น้องของหวานหวาน ติบข้าวกระซองติบ
ว่ามันจะบอกเขา
ปูสัตว์ข้าวก็โหยังยังห่อนๆเลยข้าวพี่น้องเอ้ย พวกเขาชิมมาอันนี้กันเด้อ ชิมน้อยหนึ่ง
ทั้งนั้นทั้งนั้นพดยศขึ้นไปนี่เอาเพียงเพียง
มาเด้อค่ะพ่อมาเด้อ
ยศขึ้นชนหลงอย่าแหละ
กินเลือดก็ได้น้อยหนึ่ง
มันบ่ฉากจักที
อะไรบางวัน เด้อมันเด้อ
กระเทยให้มันขนาด
เป็ดกับมันมัน
ผมได้สมาธิจังนี่เลย ไปแล้วกินแล้วเผา กินข้าวจะไม่สมาธิ
มามามา
แม่ละวะ
มามามา
มันต้องพักแต่มอง
พี่น้องมากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยโอ้น ว่าตาย
ต่อให้เอา
กินกิน
ก็จะไปน้องที่เขาเทียงน้ำกันเด้อ
อืม คือสิพากันหิวแหละเนาะ เพราะมันมันแม่นบ่ายโมงหรือบ่บ่ตาย
ไปหมูปัด
บ่ายโมงปลายแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังพากันหิวเออพอน้องวิวนั่งหันแหละเออมันอย่าว่างว่ะ แต่พอน้องบิวมานั่งพี่น้อง น
สวัสดีพี่น้องี
่
มากินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง
อาหารมาซาไปเนาะพี่น้องเนาะ เผื่อว่าอบเป็ดเผื่อมันสิเปื่อย ถ้าอาหารการกินก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรทุกคนคือสิหิวข้าวแห้งบ่ปากบ่ติง พากินกินงับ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 จ้ะพี่น้องเอ้ย
ใครเนี่ยแต่บรรยากาศกับเป็นใจเนี่ยพี่น้องขึ้นไปหลังมันเป็นจากซีอึมครึมหน่อยหนึ่ง
แม่มันเป็นสีครึมๆเนาะเพราะว่าบรรยากาศก็ฮักกะแดดบดบ่แม่นบ่
เช นอนอยู่ไหม อืม
<laughs> เมื่อกี้เนี่ยก็คือยังหวานยังห่ออยู่เนาะพี่น้อง
เอาเด็ก
อืมมีบักโมหวานๆพี่น้อง กินและเด้อกินและเด้อกินให้มันอิ่มเด้อติ๊บข่าวนะคือบอกไปทางงาน ผู้พอน้องเดือนพูน
เอาเอา หอยมาได้กว่า มาท้องทางไหนจะได้ถึง
อ่า
เด้อพี่น้องเด้อถามกัน
<laughs> แม่น ปุ้ยปุ้ย
วัดจ้ะมือจุดสาม
เพิ่นไปใช่
มือจนสั่นบ่ ว่าหิวข้าวแห้งมันบ่ ป้าบ่าวตายหิวข้าวแห้งมือจนสั่นพี่น้องเอ้ย เกือบแม่นว่าเกือบแม่นกล้องขาน้อยขาสนี่แต่ว่านี่ ก็เลยนิ่งกันมาอยู่ญาติเนาะพี่น้อง <laughs> สุดท้ายสนี่ก็ต้องมาเองพี่น้องเอ้ย
ปลาบ่วงกระเด็นปิด
ฮะบ่วงกันจนวิทย์อืม โพดโพโพดโพบ่าวตายแล้ว อืม กินและเด้อกินและเด้อ กินให้มันอิ่ม
ถือโหลดได้เฮาคนเลือกเลือกตอนได้ถือโหลด
<laughs>
ไอ้หมู่ว่าเอาละเนี่ยอยากจะต้องเหลือเห็นแล้วอยากเขาเอา
เวลาเห็ดเห็ดแล้วแล้วเอามาเห็นต่ออุ้ย
มันจะไปทุ่งไว้
<laughs> โพดโพดอะไรได้คะแนนน่ะ
อันนี้ได้แต่ยังหน่อย ที่ผมว่ากำในมือแม่
<laughs> เขาเจ้าใส่บัดเอาเอาใส่ถุงเสือเสือไว้บ่
แม่แบบ
อืม
เอาผัดป้าแม่ก็อยากเอาไปกินหมดเลย
<laughs>
ใบตองกรุงมาห่อ
เอามาห้องเฮียงเธอ
มาห้องกินเนาะ
อย่ามันเปื้อนสารนะ อืมโอ้ยแกจะเห็นให้มันเปื้อนแล้วเนาะ สาดเอามาแต่เฮือนนั่นน่ะ แม่น
ก็เสียง
อ๋อแต่เทียงบ่อืม
เจ้าก็มีสนตัวจีลงมากับจัก
มันก็ชี้เขาตัดมันก็ชี้นั่น
เออนั่นแหละจังหวะมันจะแยกแยกแยกแน่มันคือว่าเที่ยงมันคือล้อมคอนมันคือ
งามงาม
จากสิบสองมา
เสมอ
แบบ
แหกเป็นหกผุด
มันบริษัทหักนะลัง
อ
ห้อยมันหลุด
คา
ืม
มันจะตีนมันจะแยกแยกเอาละ
แล้วตะกี้นะ
อืม
อืมมาตัดนะ
อืม
เลือกเตาเตาเตาใส่สามสี่อัน
ตอนที่สิบสองผุด มาแหกเป็นหก
อืม
หกผุด
แต่ว่ามันมันแถวมันมันจะเจ้ยเนื้อเหลี่ยมมัน
เออ
กินบะเนี่ย
บางเทื่อมันมาฮอดมาฮอดกลางมันเริ่มเจ้ยเอาเลย
สุเพิ่น
เห็นจะถามว่าห้อยทั้งที่มันตัดนะ
เมื่อนี่กินข้าวป่าพี่น้องกินข้าวป่าเด้อเมื่อนี่บ่ได้กินข้าวอยู่เฮือน กินข้าวอยู่ป่า
มันกำลังเป็นรังกะสีเก่ามันก็ยากอย่างนั้น
รอบๆนี่ก็เป็นแต่ป่าพี่น้องเอ้ย
อยู่ไหอยู่หน้าเขาคือกัน
มาลง
แม่น
โอ้ นี่จอยจับตอนใหญ่แล้วได้เนี่ยนะ
ว่าพญาใจคือจับตอนใหญ่แท้ เป็นตาอันสี่คนสิแนมหนาจ้ะ
ว่าเนาะจับโจ้ไอ้เนี่ย
ว่าเนอะเนาะ เนี่ยแม่จะได้เงินไปซื้อขนม
ขนมอยู่เฮือนบ่เอาวะ
ยามกูว่ายามเพื่อนมันไปซื้อขนมพอ มีเงินหลายมันต่อไป
อืม
อยู่เฮือนมีมันก็บ่เอา มันอยากไปซื้อใหม่แล้วเนาะ
แล้วเนี่ย มันให้บุ้มกับเจ้าขนมสองก้อนสองห่อใหญ่มาก แล้วมันก็ผู้ใหญ่บ่ยอมเอาอีก ตอนพบขนมอีก ไปซื้อเพื่อนอื่น
เมื่อไรไปนั่งเงาะอยู่ผู้เดียวจะกินบ่กิน
อืมเอามากินของเขา
แล้วสุดท้ายก็สิได้กลับมากินคือเก่าก็บ่จัก <laughs> น้องอันเนยคือเพิ่นมองหันห่านเพื่องพี่น้องห่านเพื่องพ่อใหญ่จ่อยนี่ กินเราเด้อแหะเราเด้อตอน
เห็นตอนนี้บ่เห็นบ่ได้
รอบๆพี่น้องรอบๆอันนั้นสิเป็นเทียงนาหน่อย น้องต้านบ่อยู่พี่น้องเอ้ย น้องต้านเพิ่นพอแหละเมื่อดำนาแซงซอยแม่น้องแก้มบุ๋ม
ดำน้ำบนอะแซง
จากน้ำซุเพิ่นคือว่าโลกาบ่ได้ดำบ่
ฮะ ให้ไปลกไว้
เละเทะเนาะ
ว่าน้องต้านนั่นเด้
ได้จักหมัด
จักสิให้เอ้ยอุ้ยมาอันมาโลกาอันให้แม่น้องแก้มบุ๋มอยู่ บ่โลกจักเถื่อสิไปเฮ็ดเอาเองซะ
โอ้ย อุ้ยมาถ่ายอยู่กูมือไม่ได้ขี้ตัวบ่สิไปเอาเราไม่ได้ตัวเรา
มันน่า
บ่มี
เดี๋ยว
แต่ง
ไผครับ
มันมาหาที่เต็มเมือนบ่ไป
บ่มีไผขับรถไถเฮ้ย
มันน่าท่าว่าไง
เออให้ถ่ายอยู่เรื่อยๆวะ
ว่า แม่น
มีไผขับรถไถ
ถ้ามาถ่ายที่เพลงเพลงไปเถื่อ
อืม
บ่สิไปเอาแต่
บ่มีหรอก
หาเนาะ
เศร้าว่ะ
หาน้องต้านขับรถไถก็บ่ขับจักเทื่อเฮ้ยบ่ได้ไปจักเทื่อแล้ว
ตัวมาถามแบบบ่ได้ลกว่ะ
อืม โพดโพโพดโพเนาะ
บ่ได้ดำดอกว่ะ ให้ เขาเจ้ากับบ่มีแนวเหตุนี่แหละกับเมื่อลง
อื ม
ตะกี้ก็บอกก็จะไปกดมันว่ะถามไปโลกะ
อืม พี่น้องเอ้ยกล้องเฮาก็จะเป็นบูบูวาบๆเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
เอา
ใส่ใส่พลังงานหลาย
เอาเบิดลาบนี่ เขามาเช้านี่แหละนะ
เฮาอันเฮาเฮาบ่อยากถือถ้วยลายเฮาเลยถอกคนละข้าง มันจังถือมาสบาย เป็นได้แซ่บหรือบ่แซ่บคือเงียบแท้ เพราะว่าหิวแห้งแมันบ่
สุดยอดเลยพี่น้อง
หิวแห้งเฮามาสาเนาะซุเพิ่นหิวแห้งพี่น้องเอ้ย บ่มีไผปากไผว่าวเลย
พวกทางเขากินข้าวเช้าเนาะ ไว้มาเป็นหิวตี
อืม
เฮาไปกินตั้งแต่เที่ยง
เออมื้อเช้านี่ซุเพิ่นกินแต่เช้าแล้วเนาะ
อืม
<laughs> แม่นมื้อเช้าซุเพิ่นกินข้าวแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
เฮาเลยจนสิบโมงกว่าแล้วจะได้เขามากินอะไร
ถ้าพอนี่สิบ่หิวปานใดดอกถ้าพอกินข้าวสวยเนาะ นี่
สวัสดีพี่น้องอิ่มนะ
พ่อใหญ่จอยอิ่มแล้วพี่น้องพ่อใหญ่จอยกินสมกระโตอยู่
ความหมอไว้
คลิปนี้ค่ะก็สิขอลาคลิปเลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์
หามหมอ
กดติดตามช่องชะนีป่านี่เด้อพี่น้อง
เป็นอาจารย์
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพบพอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเฮาสิได้กล่าวคำว่าสบายดี
ไปดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง